ได้ยินต่อหน้าต่อตากันด้วยเลยเนี่ย
จะเริ่มแล้วนะครับกินอาหารกินยาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าแล้ว
อุตส่าห์
ดูขยับ
ลงบอลได้
มาพอผมลงกับพี่โอมโดนพี่โอมหลุดหมดเลย
อุตส่าห์ว่าลงหัวบอสได้แม่ง
เดี๋ยวไปหลอยบอสฝั่งเขาให้ ถ้าไม่เจอกิวโหดนะ
คิว
ก็สู้ไหว
คิวมูน่าสูสีกันอยู่
มูนไม่น่ามีอะไรพิวดูกลางให้หน่อยนะครับพี่แบงค์ดูใกล้ให้หน่อยเดี๋ยวผมไปดูไกลให้เหมือนเดิม
เข้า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 
เข้าเลยครับ
ตกมา
พิวดูกลางหน่อย
照らしますよ。
จัดให้จัดให้
เฮ้ยตีไฟแข่งคิวกับอพอลโลไหม
<laughs> สู้ไม่ได้อยู่แล้วบอกเลย หมายถึงสีพายอย่าสู้ไม่ได้
หนึ่งโอเค
ปิดเอฟเฟกต์ให้หมด
เจอใครเนี่ย
แม่งกัน
เอ้ยเยอะนะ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 
เดี๋ยว สีเขียวไม่มีคนเลยฝั่งที่ชนกับเราไม่มีคน
ฝั่งนู้นเยอะ
น้อยมาก
ถ้าอย่างนี้เขายังชั่วหน่อย
ฝั่งตรงข้าม โอ้โหสดชื่นสัปดาห์แรกไม่ใช่มันมาโถมแล้วนะ
โอ้โหเนี่ย
เยอะนะเนี่ย
เขียวแต่เขียวไม่มีคนเลยพี่ฝั่งเราเราน่าจะบอสสบายเลย
กัดบอสให้ได้ก่อนแล้วก็พยายามกัดโซนให้ได้
ข้างบนเขาตีกันสนุกแน่เลยอ่ะโหเยอะชิบเนี่ยเยอะมากเลย
เยอะจริงเยอะจัด พี่เออยากได้บ้านสีอะไรพี่ไปเลยนะ
เอ่อ
เดี๋ยวโชว์โล่15ให้ดู แบบ
โลกเข้าเหรอ
สุดยอด ข้าวพี่ผมใช้กำไรนี่ไงกำไรเกมนะ
ขอดูก่อนนะถ้าเกิดบ้านไหนบ้านข้างบนอ่ะอันไหนแตกก่อนแล้วค่อยไปอีกบ้านหนึ่ง
หมายเลข
ตีกันเองก่อน
โฟกัสหมายเลข7นะหมายเลข7เยอะสุดที่ดูนะเนี้ย
สีฟ้าเหรอมังกรเหรอดาบก็เยอะนะดาบเยอะมากเลยนะ
เหมือน7จะเยอะกว่าปะจากที่ลูกดูคร่าว
ดาบมันถั่วสีแดงก้ามันถั่ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้อพอลโลวิ่งช้าเว้ย
โอ้โห นี่สีไพวิ่งไปแล้ว
ไอ้วิ่งช้า
สีไพวิ่งไปแล้วพี่ต้นตามไม่ทันหรอกพี่สีไพอ่ะ เดือดเลยใครตาย เดือดเดือดชาติผมวิ่งไปข้างบนละ
ไม่ทะลุเกินคอขวดนะครับ ดูตำแหน่งบอส
อยู่บ้านสีเขียวกันหมดแล้วเนี่ยของเราอ่ะ
ถึงหินแล้ว
ถึงหินสีเขียวแล้ว ไล่ฆ่าสีเขียวไปหมด
ไปไหนจ๊ะ
อย่าลึกอย่าลึกต้องเอาบอสก่อนนะ เดี๋ยวโดนแย่งนะมีใครมาแย่งหรือเปล่าดูดีนะ
ระวังข้างบนมาแย่งนะ
ระวังโดนแย่งนะมัวจะวิ่งไปข้างหน้าบ้านเขาไปทำไมไม่มีประโยชน์ตอนนี้กลับมาก่อน
สีม่วงสีม่วงเริ่มเอ้ยสีม่วงเรา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตอมมี่ตอมมี่
สวยอ้าวทีนี้จะไปไหนก็ไปได้แล้ว ไม่ใช่ดิคือเราต้องไม่ไปก่อนจบบอสดิไปก่อนจบบอสไม่ได้นะเดี๋ยวบอสโดนแย่งซวยนะ มันเคยมีปรากฏการณ์คนมาแย่งบอสแล้วนะอย่าประมาทอย่างนี้ดิ เดี๋ยวผมไปดูไกลให้
สีอะไรมาแย่งเนี่ย
มากลางได้แล้วมากลางได้มากลางได้
มังกรมาแล้วนะมังกรอ่ะ
ใช่ใช่สีฟ้าเริ่มกระจายตัวแล้วครับสีฟ้าเริ่มกระจายตัวแล้วพี่
ไกล มีพาราอยู่คนนึงกับผมอ่ะเหี้ยพารา1-1ชิบหายเดี๋ยว มีคนเพิ่มไหมอ่ะ ไม่ใช่1-1อ่ะ2-1อ่ะเดี๋ยว
มากลางได้เลยครับมากลางได้เลย
เสาใกล้คนเยอะมากครับเสาใกล้คนเยอะมาก
เหี้ยละแต่ไกลมีอยู่2คน
กลางเรายึดนะกลางเรายึด ไกลเหรอเดี๋ยวไปกัดไกลให้ใครไปใกล้ไปเลย
นะมีสไนกับผมเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายไม่ใช่ละขอคนอีกสักคนหนึ่งก็ได้มาเฮ้ย3-1 4-1เดี๋ยวมาไงวะเนี่ย วิ่งเอาถึงอร่อยเนี่ย
ละมอนไงมาไหน ตีให้รู้เลยว่าพ่อมาแล้วสัตว์
เอ้า เราอยู่คนเดียว
กลับตายหาแล้วหนึ่ง ไอ้พาราแม่งถือกว่าไม่ตีหรอก เตะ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  มีนินจาด้วยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันทุบเตะไม่ทัน
เดี๋ยวเก็บหินสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเก็บหินสีฟ้านะ
เอ้า โอ้โหอันนี้ไม่ทัน พี่เออยู่สีฟ้าแล้วใช่ปะ
ใช่ครับอยู่สีฟ้าครับ
สีฟ้าเข้าบ้านสีฟ้าเข้าบ้านตัวนึงนะ มาเปิดหาหน่อย
เข้ามาเข้า บูพร้อมนะบู ครับพร้อมนะครับมาครับมา
เดี๋ยวส่วนบอส
มีคนตีหินบ้านนะ มีคนตีหินบ้าน
ตีหินครับตีหินครับ
สีอะไรมาฝั่งบอส
ตีหินครับตีหิน
โหฟ้าไม่ตีของแต่นะ
เสีย
ฟ้า หินไหลแล้ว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 
หินเราแตกแล้ว
ตีมังกรตีมังกร
พลงเข้าพลง
พลงไทยพลงไทย
พลงไทยบอกก่อน
แตกไม่ดิเฮีย นี่จะแตกไหมหรือเปล่า แตกพี่
ขอคนเสริมไกลหน่อยขอคนเสริมไกลหน่อยไกลจะได้แล้ว
โอ้ตายเลย
ได้แหละดูทรงแล้ว
ผม
สีแดงได้สบาย
ผมอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้
ผมใกล้
กัดบอสไว้ก่อนนะกัดบอสไว้ก่อนเพราะว่าต้องเอาบอสนั่นแหละ
กลางได้แล้วดิ กลาง
ไกลขอคนเพิ่มหน่อย
เอาไป
กลางเราเอาบอส ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรตายเนี่ยโอ้ กลางโดนยึดอยู่ตอนนี้กลางโดนยึดอยู่
ไม่มีใครยึดที่เลย
ตรงบอสตรงบอสอะตรงบอสเคลียร์คนหน่อยตรงบอส
เสียงพัดลมใครครับเนี่ย
ลงผลเปล่าลงผลเปล่า
ปิดไม้พระปิดไม้พระ
ลุงพลเหรอลุงพลหรือพระ
ไม่ใช่
ปิดไม้พระ
หน้าผม
โอ้สีฟ้าสีแดง เฮ้ย
ผมก็เป็นผม
ได้
ระวังโดนแย่งบอสนะ
มันโผล่มานี่เยอะเดี๋ยวไปดูบอส
มานะบอสมีคนมานะ
โอ้โหที่โดนระเบิดเวลา แรงจัด
ใช่แรงมากไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไหนบอสตรงไหน
หาอยู่ไม่เห็น
เอาใกล้ให้ได้ก่อนไปถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้ากระจายกันเละเทะอย่างนี้ไม่ได้สักโซนแน่เลย
บอสค่ะบอส
หาไม่เจอ
ล่าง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 
ล่างล่างล่าง
ไม่ใช่ ทำไมเสียงกระตุกจังเลย
ไม่เห็นเจอบอสเลย
ไหนอ่ะ
ไม่เห็น
อ้าว
ข้างบนบอส
ตัวตกเต่า
บอสข้างบน
บนเหรอ
เฮ้ยข้างล่างนี่
บนนี่
เฮ้ยยังไงทางขวาขวา
บอส
ตายตาย
สวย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 
ครับสวย
ยึดกลางขึ้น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 กลาง
แม่งทำไมมันโหลดช้าจังวะเฮ้ย เดินผ่าน10 รอบ20 รอบ
กลางเป็นที่มั่นของเรากลางเป็นที่มั่นของเรา
ฟ้ามาป่วยแล้วฟ้ามาป่วยแล้ว
โอ้ฟ้าสามตี้ครับฟ้าสามตี้กลางไอ้สองตี้สองตี้สองตี้สบายสบายสบาย มาเลยมาเลย
ผมช่วยผมช่วย
มาเลยมาเลยมาเลยรู้จักพ่อไหมลูก มีลูกสองทีตายอะลูก
ตายตายตาย ตายตายหนึ่ง ตายหนึ่งอยู่เอื้อกูตาย
โอ้ยโดนหัวใจโอ้โหกูไม่อยากให้ใครมารับตอนนี้สัตว์
โอ้ครับไม่ใช่
เอออกหักเย้ ตายห่าเลยได้สัตว์นี่ไงกูขอสามทีพออย่าตีหัวใจ เลือดกี่ล้านก็ตาย มาเติมเราขึ้นแล้ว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 โอ๊ย
ใครวะ
อารมณ์เนี่ยขึ้นแล้วอารมณ์เนี่ยขึ้นแล้วหมดไป
ข้างหลัง
อัด damage แล้วขยับเข้ามาในวงหน่อยครับ
เฮ้ยมันแรง
โดนเพิ่มลายนี่เอง
เปลี่ยนของมันตีคน
โอ้ยแล้วเดี๋ยวหมด ขุดขึ้นมาขุดมันมาขุดมา เปลี่ยนลงแม่งเลยเจอกูแน่ครับ ผมไว้ ไปเดี๋ยวผมไม่หมด
แล้วก็
เอ้ยที่โดนสะท้อนอะไรสีฟ้ามันจัดให้ละ
ดี
ยึดกลางไว้ยึดกลางไว้ MVP บนเกิดนะ MVP บนเกิดแล้ว MVP ล่างเตรียมไว้นะ
ตาย เบาจังวะบัฟ
เฮ้ย โอ้โหแม่งตรงนี้เยอะว่ะ
มีบัฟเครื่องช่วยมาว่ะ
มึงก็ทำกรอบกูแตก โดนแย่เหรอ
โอ้
เข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ใช่อะเราบุกเลยเขาอยู่นิดเดียวเราอย่าไปออด้านนอก
ใช่ใช่ใช่เราดันเข้าเลยเราดันเข้าเลย
โดนโดนโดน
เรายืนกันนอกวงอ่ะขยับเข้ามา อ้อมซ้าย
เข้ามาเลยถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย ถ่ายมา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  เข้าในวงนิดเดียวเองพี่เข้าในวงนิดเดียวน้อยมาก
ตายไม่ทันแล้วชุบไม่ทัน มาเยอะมาเยอะ
กลางโดนนะ
สวยสวยตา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 ย ตายเรื่อยตายเรื่อยฆ่าฆ่าฆ่า
มึงโดนด้วยเหรอ
ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งตายเตะเตะ
ผมว่าแดงมันจะเล่นสบายเกินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปดูไกลก่อน เฮ้ยมันยึดสามมันยึดสามมันยึดสามกลางไม่มีแน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ขาวมีขาวฟ้ามีขาว
แดงยึดได้จบแล้วนะ
ฟ้ามันจะยึดสามมันเก็บครบมันเก็บครบแล้วมันเก็บครบแล้ว
เอาว่า หายแล้ว
จะตายตายตายโอ้โห
ชิบหายแล้วจบแล้วโอ้โห โอ้แดงมันมีหินด้วย
โอ้โห สีร่วงหมดเลย
อ้าว มันสี
เจ็บที่สองร่วงเลยนะสีร่วง ร่วงเลย
เฮ้ยโหไม่โคตรแรง
คนกระจายเกินไปอะอยู่กันทุกจุดเลยอะดูแล้วอะ
โอ้ตีหินติดดาวหน่อย
คือมันในนี่ด้วยพี่มันต้องไปเป็นตี้อ่ะงั้น buff มันหายอ่ะแล้วมัน สู้เขาไม่ได้ buff มันไม่ถึง buff มันต่าง
ไม่พระเราน้อยพระเราน้อย เราไม่ค่อยให้ใครบวช
ไม่
ขนาดพระแท้ยังไม่เล่นพระเลย
อาตุเมพันเต
พระแท้ยังไม่เล่นพระเลย
บวชแล้วเป็นอย่างนี้ใครจะบวชแล้ว
พระแท้เป็นอย่างนี้ใครจะบวช
โป้พูดชัดโป้โป้
พระปิงนะ
เป็นอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
ไม่บวช
ขอบคุณครับแยกย้ายขอบคุณครับ
ข้าวเดียว
ขอบคุณครับ